สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ EP นี้ชื่อว่าหลับบนเรือครับ มีข้อความหนึ่งนะครับจากศิลปินที่เป็นนักร้องชาวฝรั่งเศสนะครับชื่อว่า Vanessa Paradis นะครับ ได้กล่าวว่า Life is like the ocean it goes up and down แปลเป็นไทยก็คือชีวิตก็เหมือนมหาสมุทร มีทั้งขึ้น และมีลง แต่ในยามที่คลื่นโถมเข้าสู่เรือของเรา คงจะเป็นช่วงเวลาที่เราไม่อยากเผชิญใช่ไหมครับ แต่น่าเสียดายที่ชีวิตก็เป็นแบบที่ Vanessa Paradis กล่าวไว้จริงๆครับ คือเราไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างราบรื่นได้ทุกๆวัน ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นกับเราได้ เปรียบเหมือนคลื่นในท้องทะเล ที่พร้อมจะโหมเข้าใส่เรือแห่งชีวิตของเราได้ทุกเมื่อครับ พระเยซูคริสต์เองก็สอนเราในลักษณะเดียวกัน อยู่ในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 ว่า ในโลกนี้พวกท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เราได้ชนะโลกแล้ว คุณผู้ฟังครับผมเคยได้ยินแขกรับเชิญในรายการ TED Talk ท่านหนึ่งนะครับ กล่าวเอาไว้ว่าชีวิตมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นที่เราเป็นคนเลือกเอง เพราะอีก 90% คือสิ่งที่เราเปิดรับเข้ามาครับ บางปัญหาเราก็ไม่ได้อยากเจอครับ แต่สภาพแวดล้อมรอบตัว โดยเฉพาะสภาวะแห่งความบาปของโลกนี้เนี่ย ก็ได้ชักจูงและโน้มนำปัญหานั้นๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ อย่างที่พระเยซูคริสต์บอกไว้แล้วครับ พระองค์ชนะแล้ว ชนะทั้งสภาวะแห่งความบาป และปัญหาสารพันของโลกใบนี้ โดยการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน เพื่อไถ่ทุกคนจากความผิดบาป โดยเราไม่ต้องดิ้นรนใดๆอีกต่อไปครับ เพียงแค่เชื่อวางใจและเดินอยู่ในพระคุณของพระเจ้าก็เพียงพอครับ หน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การต่อสู้เพื่อจะเอาชนะความบิดเบี้ยวของโลกใบนี้ หรือพยายามดิ้นรนที่จะมีชีวิตที่ราบรื่นในทุกวัน เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงครับ แต่ในทางกลับกัน คือการเชื่อไว้วางใจและเดินอยู่ในชัยชนะของพระองค์ต่างหาก ที่เป็นชัยชนะของจริง ในหนังสือมาระโกบทที่ 4 ข้อ 37-40 นะครับ บันทึกเหตุการณ์หนึ่ง ที่เป็นภาพเหตุการณ์สุดคลาสสิกสำหรับเราทุกคนในฐานะคริสเตียนนะครับ ซึ่งควรค่าแก่การจดจำเอาไว้มากๆครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นระหว่างที่เหล่าสาวกและพระเยซูคริสต์ได้เดินทางข้ามฟากด้วยเรือเพื่อทำภารกิจต่างๆนะครับ แต่ผู้เขียนบันทึกไว้ว่าเกิดพายุร้าย คลื่นซัดท่วมจนเรือจวนจะจมแล้ว พระเยซูทรงหนุนหมอนบรรทมอยู่ท้ายเรือ คุณผู้ฟังจินตนาการภาพนะครับ เหล่าสาวกของพระเยซู ได้อยู่บนเรือในโซนด้านหน้านะครับ ก็ได้มองเห็นพายุและคลื่นลูกใหญ่ๆที่กำลังโถมเข้ามาบนเรือ น้ำก็เริ่มเอ่อขึ้นมาบนเรือนะครับ แต่พระเยซูคริสต์เองนะครับทรงบรรทมอยู่ที่ท้ายเรือ เหล่าสาวกมาปลุกพระองค์ครับและทูลว่าพระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงห่วงว่าเราจะจมน้ำตายหรือ คุณผู้ฟัง จับตาดูท่าทีการตอบสนองของพระเยซูคริสต์ให้ดีนะครับ ผู้เขียนบันทึกว่าพระองค์ทรงลุกขึ้น ห้ามลมและคลื่น ด้วยถ้อยคำนะครับว่า เงียบ จงสงบนิ่งเดี๋ยวนี้ แล้วลมก็หยุดพัด ทุกอย่างก็สงบนิ่งอย่างสิ้นเชิง พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ทำไมจึงกลัวนัก พวกท่านยังไม่มีความเชื่ออีกหรือ สำหรับผมแล้วการเดินอยู่ในชัยชนะของพระเยซูคริสต์ ก็คือการฝึกฝน ที่จะหลับบนเรือแบบพระเยซูให้ได้นี่แหละครับ ถึงแม้พายุจะถาโถมเข้ามา แม้อุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าเสมือนโขดหินใหญ่ ที่เราไม่น่าจะหนีได้พ้น มีแต่จะต้องปะทะ และเกิดความเสียหายแน่ๆแต่เรายังคงตัดสินใจที่จะนิ่งสงบ และวางใจพระเจ้าของเรา ซึ่งพระองค์ประทับอยู่บนเรือลำเดียวกับเรา แม้เราจะไม่เห็นพระองค์ แต่พระองค์อยู่ตรงนั้นเสมอจริงๆครับ ที่ท้ายเรือนั้น เมื่อเราหันหลังกลับมามอง เราจะเห็นว่าพระเยซูไม่ได้ทรงทุกข์ร้อนกับปัญหาที่อยู่เบื้องหน้าเราเลย เพราะสิทธิอำนาจที่พระองค์มีนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าอุปสรรคทั้งหมดที่เราเจอ และพระองค์ ก็สามารถหยุดสิ่งเหล่านั้นได้ในพริบตาเดียว ด้วยถ้อยคำเพียงไม่กี่คำก็สามารถสยบพายุแห่งปัญหานั้นได้ คุณผู้ฟังครับ ถ้าวันนี้เรือแห่งชีวิตของคุณ กำลังพุ่งตรงเข้าไป และเผชิญกับคลื่นลูกใหญ่มหึมา มันดูหนักหนาเกินกว่าที่คุณจะรับมือไหว ลองดูสิครับ ลองนิ่งสงบ อธิษฐานเรียกพระเยซูด้วยความเชื่อ แล้วปล่อยให้พระองค์เป็นผู้จัดการคลื่นยักษ์นั้นเอง ระหว่างนั้นคุณก็แค่นอนหลับบนเรือด้วยความไว้วางใจ เพราะเพียงแค่พริบตาเดียว คุณก็จะเห็นว่า คลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้ามานั้น ได้นิ่งสงบ และสิโรราบต่อพระองค์แล้ว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ